คุณลุงยุรีปิ่นมังกรกำลังขมักเขม้นกับการขายข้าวแกง และนอกจากนี้คุณลุงยังมีสวนผลไม้อยู่ที่จังหวัดชัยนาท ทุกสัปดาห์จะต้องกลับไปดูแลสวนด้วยตนเอง โดยวัย หกสิบเอ็ด ปี กับการลงมือทำงานทุกอย่างด้วยตนเอง ทำให้คุณลุงยังคงแข็งแรง ทีมข่าวนิวทีวีจึงได้เดินทางไปพูดคุยกับคุณลุง เนื่องจากทราบว่าคุณลุงยุรีเป็นผู้ที่มีหมู่โลหิต อาร์ เอช ลบ และได้บริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยมาแล้วจำนวนกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง
รู้แต่ว่าเขาทางกาชาดเขาแจ้งมาว่าเป็นเลือดโอพิเศษ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นแบบไหนไม่รู้หรอก
ค่ะ แล้วเริ่มบริจาคเลือดตอนแรกนี่
พศสิบเก้าแต่ไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องเพราะไอ้ตอนนั้นทำสวนอยู่ไง ก็ไม่ได้ไปมาตอนหลังว่าง ก็เขาเราก็โทรมาขอด้วยเออเรา ช่วยแล้วไอ้เขาคนเขาแบบเขาอยากได้ เราก็ช่วยเขาแล้วเราสบายใจแล้วก็ดูดีแล้วร่างกายก็ดีแข็งแรงดีอ่ะแล้วก็ให้ไปเรื่อยๆ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ทำหน้าที่สำรองเลือดไว้ใช้ในโรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยแต่ละวันจะมีรถบริการเคลื่อนที่ออกไปรับบริจาคโลหิตตามหน่วยงานต่างๆ วันละ แปด หน่วย เพื่อให้ได้เลือดกลับมาเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ยูนิตขณะที่แพทย์หญิงสร้อยสะอางพิกุลสด ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ระบุว่าสถานการณ์ของผู้บริจาคโลหิตตอนนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อน มีเลือดสต็อกอยู่บ้าง แต่ยังไม่พอต่อความต้องการของผู้ป่วย โดยเฉพาะโลหิตหมู่พิเศษ อาร์ เอช ลบ ซึ่งถือว่าหายาก และยังไม่พอที่จะส่งไปตามโรงพยาบาลทั่วประเทศ
พอมาถึงกรณีที่เป็นโลหิตหมู่พิเศษนะคะ คือนอกจากจะเป็นกรุ๊ป เอ บี ซึ่งก็หายากอยู่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าใน เอ บี เนี่ย ในเกิดเป็นโลหิตหมู่ อาร์ เอช ลบด้วยก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะคะคูณด้วย ศูนย์จุดสาม เข้าไปเนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนของโลหิตหมู่หายากที่มีในคนไทยนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่า เราเราก็เหลือว่าพันคนจะมีคนกรุ๊ป เอ บี อยู่อยู่เนาะแทบหาไม่ได้เลย ในพันคนมีมีกรุ๊ป อาร์ เอช negative อยู่สามคน
หมู่เลือด อาร์ เอช ลบหรือ อาร์ เอช negative นะคะ ซึ่งเป็นเลือดหมู่พิเศษที่กำลังเป็นที่ต้องการของสภากาชาดไทยค่ะ ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีหน่วยเคลื่อนที่ออกไปรับบริจาคโลหิตตามหน่วยงานต่างๆแล้ว แต่ก็ยังคงไม่เพียงพอ หากท่านใดทราบว่าตนเองมีโลหิตหมู่พิเศษนะคะ และต้องการที่จะบริจาคโลหิต สามารถติดต่อขอบริจาคโลหิตได้ที่สภากาชาดไทยทุกวัน เลือดของท่านอาจต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยท่านอื่นได้ กิติพลแดงเกียรติกำจรถ่ายภาพพิทักษ์พรอินใจดี ทีมข่าวสังคมนิวทีวีรายงาน